สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ Kiwi เล่านิทานจะมาเล่านิทานให้คุณผู้ชมฟังก่อนนอนกันนะคะ วันนี้มีเรื่องเล่าอยู่ว่า มีกระต่ายตัวหนึ่ง ได้ทำเก้าอี้ไม้ไปวางไว้ที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง แล้วแปะป้ายว่าตามสบายเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นกระต่ายตัวนี้ก็ได้เดินจากไป ต่อมาไม่นานมีลาตัวหนึ่งได้คาบตะกร้าที่ใส่ผลไม้ไว้ เดินมาถึงที่ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ แล้วก็ง่วงนอน ก็เลยเอาตะกร้าเนี่ยไปวางไว้บนเก้าอี้ไม้ตัวนั้น แล้วก็นอนหลับไป ต่อมามีหมีตัวหนึ่ง ถือน้ำผึ้งโถใหญ่มาด้วย แล้วก็มองเหลือบไปเห็นป้ายที่ว่าตามสบายเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นหมีก็เดินเข้าไปดู เห็นผลไม้ในตะกร้า ก็หยิบกินจนหมดตะกร้าเลย แล้วก็รู้สึกตัวว่า เอ เราจะต้องทำอะไรสักอย่างบ้างแล้วนะ หลังจากนั้นหมีก็ได้เอาน้ำผึ้งของตัวเองอะใส่ไว้ในตะกร้าใบนั้นแทน แล้วก็เดินจากไป ต่อมามีหมาจิ้งจอก ถือถุงขนมปังหอมๆหวานๆสะพายเป้เดินผ่านมา แล้วก็มองเห็นป้ายว่า ตามสบายเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นหมาจิ้งจอกก็เดินเข้าไปดู แล้วก็เห็นโถน้ำผึ้ง ก็เลยหยิบขนมปังที่ตัวเองแบกมานั้น จิ้มกับน้ำผึ้งกินจนหมดเลย อร่อยมาก แต่น้ำผึ้งหมดไปแล้ว หมาจิ้งจอกก็เลยเอะใจ แล้วก็รู้สึกว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างแล้วนะ หลังจากนั้นหมาจิ้งจอกก็ได้เอาขนมปังของตัวเองที่เหลือทั้งหมดอะใส่ไว้ในตะกร้าใบนั้นแทน แล้วก็เดินจากไป ต่อมามีฝูงกระรอกฝูงหนึ่ง เดินถือผลไม้คนละคนละลูกสองลูกอะเดินมากำลังจะกลับบ้านของมัน แล้วก็เหลือบไปเห็นป้ายป้ายนี้ที่เขียนว่าตามสบายเลยนะจ๊ะ ก็เลยเดินเข้าไปดู เห็นขนมปังกลิ่นหอมมาก ทั้งฝูงกระรอกก็หยิบกินขนมปังนั้นน่ะ จนหมดตะกร้าเลย แล้วฝูงกระรอกก็รู้สึกว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างแล้วนะ หลังจากนั้นทั้งฝูงกระรอกอ่ะ ก็ได้เอาผลไม้ของตัวเองอ่ะ ใส่ไว้ในตะกร้าจนล้นตะกร้าเลย แล้วก็เดินจากไป คุณผู้ชมยังจำลาตัวนั้นได้อยู่ไหมคะ ลาที่นอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้อ่ะ ตอนนี้ตื่นแล้วนะ พอตื่นมาก็งัวเงียงัวเงีย แล้วก็มองไปที่ตะกร้าของตัวเอง แล้วก็เอะใจขึ้นมาว่า เอ๊ะ ทำไมตะกร้าเราอ่ะผลไม้มันเยอะขึ้นได้นะ การให้อะไรอ่ะโดยไม่หวังผลตอบแทน มีมากก็ให้มาก มีน้อยก็ให้น้อย น้ำใจเล็กๆน้อยๆ มันจะทำให้เราอ่ะอยู่ในสังคมกันได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่าน ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน รักษาสุขภาพกันด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณและราตรีสวัสดิ์ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย